สวัสดีครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเข้าเนื้อหากัน ตรงๆเลยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง storage นะครับหรือพื้นที่การเก็บข้อมูลนะครับเป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับเก็บ Windows เก็บ Data อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์เก็บอะไรก็ตามนะครับ storage จะเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลถ้าอยู่ในโน้ตบุ๊กเราหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์เราก็จะ เป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับเก็บ Windows นะครับประมาณนั้น Storage ที่เราใช้กันมาตั้งแต่ ยุคแรกๆนะครับจะเป็น Hard Disk Drive นะครับก็จะเป็น แบบจานหมุน ใช้หัวอ่านเป็นตัว หมุน หาข้อมูลต่างๆในจานดิสนะครับก็จะไม่ลงลึกเท่าไหร่ตรงนี้จะ มีความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ย มากที่สุดนะครับเท่าที่ จำได้นะครับก็น่าจะประมาณ100เมกะเฮิรตซ์แล้วกันนะเอาเขียนคร่าวๆแล้วกันนะผมไม่รู้ว่า ลึกจริงมันเท่าไหร่100เมกะเฮิรตซ์100เมกะเฮิรตซ์แล้วกันนะครับแล้วก็มีความเร็วรอบในการอ่านนะครับก็ รู้สึกถ้าเป็นทรงนี้นะทรงของโน้ตบุ๊กเนี่ย ถ้าเร็วที่สุดเนี่ยผมจำได้ก็คือ 7,200 รอบ 7,000 RPM แล้วกันนะ RP 7,000 RPM นะครับ โอเค อันนี้ผมจะไม่ลงลึก เท่าไหร่ แต่ครับผมจะมาเน้นเรื่องของ SSD นะครับมา SSD ของเรา นะครับถ้าเป็นทรง เดิมที่เหมือนกันกับ Hard Disk Drive เดิมนะครับทรงนี้ เราจะ เรียกว่า SATA นะครับ ATA SATA นะครับ SATA นะ SATA 3 แล้วกันประมาณนั้นนะครับ SATA 3 เนี่ยจะมี Read Write นะครับเต็มที่เลยเอาให้แบบเต็มที่ฟูนๆนะครับก็คือ400บวกบวก400บวกบวกแล้วกันนะครับจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ performance ที่อยู่ในตัว SSD แล้วกันนะครับจะไม่ลงลึกไปมากเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้จะเป็นแบบ SATA ใส่แทน SATA เดิมได้เลยนะครับ ก็ จาก SATA นะครับ มาสมมุติว่าเนี่ย ลงมาแล้วเป็น SATA เนี่ย SATA เองเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ชนิด นะครับ ก็จะเป็นขนาด 2.5 นิ้ว นะครับ2.5 นิ้วคือตัวนี้นะครับ 2.5 นิ้ว เอาแบบไซส์มาตรฐานนะ เอาแบบไซส์มาตรฐานเป็น 2.5 นิ้ว แล้วก็จะมีประเภทอีกประเภทหนึ่งคือ ผมไม่มีตัวอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวผมหาตัวอย่าง ลืมเอาตัวอย่างเข้าจากซะงั้น นี่ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็น mSATA ก็ลักษณะเหมือน เป็นการ์ด wireless นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mSATA เหมือนกัน mSATA นะครับ ชนิดของ mSATA ก็ จะเรียก PCIe แต่เป็น รุ่นเก่านะครับ เป็น PCIe รุ่นเก่า คุยกันโดยผ่านระบบของ SATA นะครับ เป็นชนิดเดียวกัน ผมถึงบอกว่าเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้แล้วนะ มี 2 ตัวแล้ว ก็จะเป็น ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 จะเป็น ชนิด SATA เหมือนกัน ทุกคนจะคุ้นๆอยู่นะครับ ผมแยกมาเพื่อที่จะให้รู้กันนะครับตัวนี้ เราจะเรียกว่า M.2 ขนาด ต้องเรียกว่าชนิด M.2 แล้วกันนะครับ อันนี้จะอยู่กับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆแล้ว โดยที่พอร์ต PCIe จะเป็นรุ่นใหม่ โอเคนะผมจะชี้ไปนี้นะครับ ก็คือเป็น M.2 แต่เป็น M.2 ชนิดแบบ SATA นะครับ เห็นไหม M.2 ตอนนี้ก็เป็น PCIe อันนี้ผม ไม่รู้ว่าเขาแบ่งเป็น Gen 1 หรือ Gen 2 หรืออะไรประมาณนั้นแล้วกันนะ แต่ที่แน่ๆคือมันเป็น ไทป์ที่ หลังจากตัว mSATA นะครับ เดี๋ยวถ้าลงรายละเอียดหรือมี detail เนี่ยจะทำคลิปอีกอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมจะ บอกว่า ในกลุ่ม SSD ที่เอามาโชว์เนี่ยมี 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ก็น่าจะมี 3 ตัวนี้แหละที่ผมเปลี่ยนบ่อย นะครับ 3 แบบนี้มันเป็นแบบ M ไม่ว่าจะเป็น mSATA M.2 หรือSATA 2.5 นะครับ เราจะเรียกว่า เป็นระบบ SATA 3 นะครับ ก็บอกแล้วว่า read write นะครับ มันจะได้แค่ประมาณ 400 บวกบวกแล้วกัน ทำเต็มที่ก็ได้แค่นั้นนะครับ อาจจะได้ rate ถึง 500 ก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับ อันนี้คือจัดว่าเป็น SSD แบบหนึ่งแล้ว นะครับ ก็อีกแบบหนึ่งคือ SSD ที่ ทุกวันนี้มี การนำมาใช้ แทบจะเกือบ 100% แล้ว ผมมีตัวอย่าง เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็น SATA หมดเลย โอเคนี่อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้น่าจะเป็นของ Intel ครับ วิธีการแยกว่าเป็น NVMe กับ SATA เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ไปหาดูในช่องผมแล้วกัน ส่วนนี้นะครับ เราจะเรียกว่า SSD เหมือนกันนะครับ แต่เป็น SSD ชนิด NVMe มา เพราะฉะนั้นมันจะแยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ผมก็เอาแบบง่ายๆนะ ชนิดนี้ ใช้กัน แพร่หลายมากนะครับ ช่วงนี้ เราจะเรียกชนิดนี้ว่า NVMe M.2 นะครับ NVMe นะครับ NVMe NVMe นะครับ เป็นชนิด .2 ที่ มีความ โอนถ่ายข้อมูลหรือ read write นะครับ เริ่มตั้งแต่พันเลย พันบวกบวกเลยครับ พันบวกบวกนะครับณตอนนี้ก็ทะลุถึง 3,000 แล้วนะครับณตอนนี้ทะลุถึง 3,000 เพราะนั้น การที่ เร็วแรงเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น gen อีกนะครับว่า gen 2 gen 2 gen 3อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็น SSD แบบ NVMe ที่เป็น Gen 3 แล้ว Gen 3 Gen 4 แล้วประมาณนั้น ก็แบ่ง Gen ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็อันนี้เอามาให้ชมกันเป็น เหล่า SSD นะครับ ไม่รวมฮาร์ดดิสก์นะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมจะไม่พูดหนัก ผมจะไม่พูดหนักแล้วไม่พูดเยอะด้วย อันนี้ก็เป็นการแยกนะครับ SSD ออกมา เพราะนั้นเราต้องสำรวจเครื่องตัวเองนะครับ ว่าใช้ในกลุ่ม SSD ประเภทไหน ก็อย่างที่บอก นะครับ ให้แยก ออกไป การแยกแบบนี้จะมีประโยชน์ ตรงที่ว่าเราจะรู้ว่าเครื่องเราใช้ SSD มากน้อยความเร็วแรงในการอ่านเขียนของ Windows มากน้อยประมาณไหนให้เหมาะสมกับตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็ ฝากไว้ครับ อันนี้จะเป็นคลิปเปิดแล้วกันนะ เกี่ยวเรื่องของ storage เดี๋ยวมันจะมีลงลึกอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำให้เรียกว่า storage นะครับ อย่าไปเรียกว่า เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ เพราะนั้นถ้าเรียกว่าการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD อันนี้คือถูกนะ เป็นคำพูดที่ถูกคือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ถ้าเราเรียก ว่าเปลี่ยน storage เป็น SSD อันเนี้ยจะเป็นคำพูดที่แบบ จบเลย ก็คือประมาณว่า ผมมาเปลี่ยน SSD เอาแล้ว SSD เดิมเป็นอะไร นะครับ เห็นไหมว่ามันจะแบบฟังดูแปลกๆ จริงๆแล้วอ่ะ ต้องใช้คำว่าเปลี่ยน storage นะครับ ให้เป็นแบบ SSD หรือบางคนอาจจะติดปากก็ได้ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ก็ได้ครับ มันไม่แปลก เพราะว่าเดิมใช้ฮาร์ดดิสก์มา แล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็น SSD แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับ วิดีโอนี้ก็น่าจะให้แยกประมาณนี้พอนะครับ ยังไม่ลงลึกเลยมากมายนะครับ อยากให้ทำ วิดีโอแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสาระไม่ค่อยมีครับ มั้งนะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ